ฟัง case study เลย ลูกเป็นนักเรียนอนุบาลฝันในฝันวิทยา ปัจจุบันเป็นผู้นำบุญอยู่ภาคนครหลวง6สมุทรปราการ ลูกมีเรื่องราวชีวิตอยากจะกราบเล่าให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อฟังค่ะ คุณแม่ของลูกมาจากเมืองจีนแผ่นดินใหญ่ ท่านเกิดมาท่ามกลางค่านิยมที่ว่า มีลูกผู้หญิงไม่มีประโยชน์ เลี้ยงไว้ก็เปลืองเงินเปล่าๆโตแล้วก็ต้องแต่งงานไปใช้แส้ของคนอื่น คุณพ่อคุณแม่ของ แม่มีความรู้สึกว่า ลูกผู้หญิง มีค่าสู้ไก่ตัวเมียตัวเดียวไม่ได้ เพราะไก่ตัวเมียยังออกไข่ได้ คือออกไข่แล้วยังกินได้ แม่จึงถูกทิ้งตั้งแต่แรกเกิดโดยจะยกให้ใครก็ได้ที่อยากได้ลูกผู้หญิง เพียงแค่ เอาไก่ตัวเมียหนึ่งตัวมาแลกไปก็ได้ แล้วก็มีครอบครัวหนึ่งของคุณแม่มาเลี้ยงด้วยตั้งใจว่า เมื่อคุณแม่โตแล้วจะให้แต่งงานกับลูกชายของตัวเอง คือมีครอบครัวหนึ่งก็เลยมาขอคุณแม่เอาไปเลี้ยงนะ นี่คุณแม่ของลูกจึงได้มาอยู่กับครอบครัวของแม่เลี้ยง ตั้งแต่แบเบาะ แม่เลี้ยงก็ได้เลี้ยงคุณแม่ให้อยู่ในฐานะลูกเลี้ยงที่เหมือนคนรับใช้ คือไม่เหมือนลูก แต่เลี้ยงเหมือนกัน ดุกับคุณแม่มากๆคุณแม่ต้องช่วยแม่เลี้ยงและครอบครัวทำงานทุกอย่างตั้งแต่อายุ4 ขวบ เลี้ยงน้อง ซักผ้าอ้อม จนบางครั้งคุณแม่พลัดตกลงไปในบ่อน้ำจมน้ำ กินน้ำจนพุงกลาง เดชะบุญยังมีผู้ใหญ่ผ่านมาเห็น ได้ช่วยชีวิตท่านไว้ทัน แต่แม่เลี้ยงก็ไม่ได้สงสาร ยังคงให้ทำงานเช่นเดิม อายุ7 ขวบทุกเช้าต้องตื่นแต่ดึกเพื่อมาหุงข้าวเตรียมอาหาร ไว้ให้ผู้ใหญ่กิน อากาศเมืองจีนเช้าๆจะหนาวมาก ระหว่างที่รอข้าวต้มสุก ก็ต้องเอาตัวไปอังใกล้ๆเตาเพื่อให้หายหนาว หม้อข้าวต้มร้อนๆก็ได้หกราดตัวทั้งแถบ ปวดแสบปวดร้อนมากผิวหนังหลุดติดไปกับเสื้อผ้า ปัจจุบันยังเป็นแผลเป็นอยู่ทั้งแถบด้านข้างตัว ต้องนอนป่วยเป็นเดือน หายแล้วก็ต้องลุกขึ้นทำงานตามปกติ เมื่อเตรียมอาหารให้ผู้ใหญ่กินแล้วถึงจะได้กินอาหาร สมัยก่อนใช้ตะเกียบ จะคีบกับข้าวใหม่ๆที่เพิ่งทำเสร็จไม่ได้ ถ้าคีบของใหม่ก็จะถูกแม่เลี้ยงฟาดด้วยตะเกียบ ต้องกินกับข้าวที่ค้างคืน มีสิทธิ์กินแต่อาหารเก่าอย่างเดียว จนบางครั้งพ่อเลี้ยงรู้สึกสงสารจึงคีบกับข้าวดีๆให้รับประทานบ้าง แม่เลี้ยงก็ตวาดดูเอาว่า ตวาดพ่อเลี้ยงนะ เป็นแม่ใช่ไหมถึงต้องไปเอาใจใส่ บางทีได้รับประทานเพียงข้าวต้มราดน้ำเกลือในแต่ละมื้อ บางวันกินแต่ข้าวต้ม ต้มกับก้อนกรวดใส่เกลือ แล้วก็ต้องไปท้องไร่ เข้าไปท้องไร่เข้าป่าไปตัดฟืน บางครั้งก็ขึ้นภูเขาไปถอนหญ้าเข้าไปในป่าก็ไปเจอ หมาป่าตัวใหญ่ ซึ่งดุร้ายมาก แต่รอดมาได้แปลกที่หมาป่าไม่เห็น สมัยนั้นชาวบ้านกลัวหมาป่ามากเพราะมันกินคนด้วย บางครั้งก็ตกลงไปในหลุมงูร้ายที่เต็มไปด้วยงูพิษ แต่ก็บุญช่วยมีคนช่วยชีวิตขึ้นมาได้ ทำอะไรก็ไม่ถูกใจแม่เลี้ยงเช่น ล้างชามทำชามแตกไปหนึ่งใบ ก็จะถูกฟาดด้วยด้ามตะหลิว ไปปลูกมันในไร่ด้วยความที่ยังเป็นเด็กทำไม่ถูก ก็ถูกด้ามจอบฟาด แม่เลี้ยงลำเอียงมากรักลูกตัวเองอย่างเดียว แต่กับคุณแม่ที่เป็นลูกเลี้ยงใช้งานหนักสารพัด เสื้อผ้าที่ให้ใช้ก็ต้องใส่ที่คนอื่นก็ใช้แล้ว จนต้องปะแล้วปะอีก เวลาจะนอนแม่เลี้ยงก็ให้นอนที่ปลายเท้า นอนลำบากมากตัวงอเป็นกุ้ง เราไปด้วยความยากลำบาก คุณแม่เคยคิดว่าทำไมชีวิตของเราน่ะลำบากมากขนาดนี้ พ่อแม่ของเราก็ใจร้ายไม่เลี้ยงเรา เป็นลูกเลี้ยงเขาก็ต้องทำหน้าที่ทุกอย่างเมื่อไรจะตายสักทีหนึ่ง ด้วยชีวิตที่ลำบากทำให้ท่านเคยคิดที่จะฆ่าตัวตายหลายครั้ง แต่ก็ไม่เคยทำด้วยความกลัวความลำบากและกลัวบาป แม้แม่เลี้ยงจะดุกับท่านขนาดไหนท่านก็ได้แต่บ่นในใจแต่ก็ไม่เคยเถียง และไม่เคยเกลียดแม่เลี้ยง แต่คิดว่าเขาก็คงจะรักเราบ้างเหมือนกันนะ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเนี่ยเขายังให้เรากินนมตั้ง1 ปี ทั้งที่เราก็ไม่ใช่ลูกของเขาจริงๆเวลาถูกแม่เลี้ยงตีก็ให้ตีจนกว่าแม่เลี้ยงจะพอใจ ร้องไห้น้ำตายังไม่ทันแห้งก็ต้องเรียกแม่เลี้ยงใหม่ เพื่อถามให้แม่เลี้ยงใช้งานต่อ ไม่เรียกเดี๋ยวเขาก็นึกว่างอนตีขึ้นหนักเขาอีก พอครบอายุได้18 ปี ครอบครัวแม่เลี้ยงก็ได้ย้ายจากเมืองจีนขึ้นสำเภาลำสุดท้ายมาที่เมืองไทย ท่านก็ย้ายตามมาอยู่เมืองไทยด้วย มาถึงเมืองไทยแม่เลี้ยงก็จับท่านแต่งงานกับลูกชายของตัวเองที่ตั้งใจเอาไว้ ตั้งแต่ท่านมาเลี้ยงเมื่อแรกเกิด ทั้งที่ลูกชายของท่านก็มีคนชอบพออยู่แล้ว แต่ก็ต้องยอมให้แม่คลุมถุงชน มาอยู่เมืองไทยแล้วแม่เลี้ยงก็เปิดร้านค้าขาย คุณแม่ก็ต้องช่วยค้าขายและหัดพูดไทย แรกๆมาหัดพูดไทยถ้ายังพูดไม่ได้ก็จะ ถูกต่อย เพราะถ้าพูดไม่ได้ก็จะช่วยขายของไม่ได้ก็เลยโดนต่อย ลูกของแม่เลี้ยงก็จะคอยจับผิดคุณแม่ ถ้าทำอะไรผิดก็จะรีบไปฟ้องแม่เลี้ยงทันที เห็นคุณแม่กินอะไรก็จะฟ้องทันที แม่มาอยู่เมืองไทยในช่วงแรกชีวิตความเป็นอยู่ของแม่ก็ยังไม่ได้ดีขึ้น เพราะแม่เลี้ยงก็ยังคงใช้งานหนักเหมือนเดิม วันทั้งวันท่านตัวท่านจะหมุนไปลูกข่าง ไม่เคยได้นั่งเลย จนบางคนถามว่าเลี้ยงคุณแม่ในฐานะลูกสะใภ้หรือว่าขี้ข้า คนที่มาซื้อของที่บ้านเป็นประจำต้องบอกแม่เลี้ยงว่า คุณนาย อย่าลำเอียงให้มากนะเดี๋ยวจะอายุสั้น แล้วก็เป็นจริงอย่างที่เขาทักไว้ แม่เลี้ยงของท่านก็อายุสั้นจริงๆมาอยู่เมืองไทยได้เพียง1 ปีคลอดลูกใหม่ได้ 2-3 วันก็เสียชีวิตตอนอายุ41 ปี เมื่อแม่เลี้ยงเสียชีวิตลงชีวิตของคุณแม่ก็ดีขึ้น เพราะไม่มีใครมาคอยดุด่า ซึ่งจริงๆแล้วแม่เลี้ยงก็คือคุณย่าของลูกเองแหละ แล้วท่านก็ใช้ชีวิตอยู่กับคุณพ่อ มีลูกด้วยกัน7 คน เสียชีวิตไป3เหลือ4แต่4 คนมาวัดพระธรรมกายหมดทุกคน
สาธุ
นี่นะมันดีตรงนี้โดยมีลูกทั้ง2 คนเป็นผู้นำบุญลุยสร้างบารมีมากับพระเดชพระคุณหลวงพ่ออย่างเต็มที่ทุกงาน
สาธุ
ครอบครัวของลูกเริ่มเข้าวัดเมื่อปี 2527 โดยการนำน้องสาว พอมาถึงที่วัดแล้วคุณแม่ก็ชอบมากท่านบอกว่าท่านมีความสุขมาก ปลื้มมาก มองไปจุดไหนๆก็ดีไปหมด ตั้งแต่เริ่มเข้าวัด ตลอดระยะเวลาเกือบ20 ปี ไม่เคยขาดการมาบูชาข้าวพระวันอาทิตย์ต้นเดือนเลยแม้แต่ครั้งเดียว
สาธุ
วันอาทิตย์ธรรมดาก็มีขาดบ้างแต่ก็น้อยมากนับครั้งได้ คุณแม่บอกว่าท่านจะไม่ยอมขาดการมาวัดอาทิตย์ต้นเดือนเพราะหลวงพ่อบอกว่าเป็นบุญใหญ่อย่าขาด ลูกๆก็ไม่เคยขาดเลย คุณแม่บอกว่าเรามาเจอวัดพระธรรมกายเราโชคดีแล้ว เมื่อก่อนชีวิตแม่อาภัพ แม่บุญน้อยชีวิตจึงลำบากมาก ต่อไปนี้เจออู่แห่งทะเลบุญต้องทุ่มเทบุญแบบสุดๆจะได้ไม่ต้องลำบากกันอีก ท่านกลัวความลำบากและไม่ขอไปเจอความลำบากอีกแล้ว น้องสาวเป็นผู้นำบุญหลักคนสำคัญของที่บ้าน มีสุขภาพร่างกายที่ไม่ค่อยจะแข็งแรง ปัจจุบันป่วยเป็นไซนัสอักเสบแพ้อากาศแพ้ยุง โรคกระดูกปวดหลังปวดเข่าที่เป็นหนักที่สุดคือ โรคไซนัสอักเสบที่โพรงจมูกด้านซ้าย ผ่าตัดกระดูกอ่อนในจมูก เพื่อทำช่องระบายหนองจากโพรงไซนัสข้างแก้มให้ไหลลงสู่โพรงจมูกแล้ว2 ครั้ง ล่าสุดหมอก็นัดผ่าตัดใหญ่คือเปิดเหงือกเพื่อขูดหนองออกจากโพรงไซนัสด้านซ้ายแต่ยังไม่ได้ทำ เนื่องจากคุณหมอไม่มีคิวว่าง ขณะนี้อาการน้องสาวยังทรงๆอยู่ กราบเรียนถามพระเดชพระคุณ หนึ่งคุณย่าของลูกตายแล้วไปไหนคะ แล้วทำไมคุณแม่ของลูกจึงมีชีวิตในวัยเยาว์ที่ลำบากมากเพราะว่าท่านเคยไปทำกรรมอะไรเลยคะ ถึงต้องลำบากขนาดนี้ เคยเป็นคู่กรรมมาคุณย่าหรือเปล่าคะ ทำไมคุณพ่อของแม่ถึงไม่ต้องการแม่ ทิ้งคุณแม่ตั้งแต่แบบเบาะยกคุณแม่กับคนที่เอาไก่ตัวเมียมาแลกแค่เพียงตัวเดียว มีวิธีแก้ไขอย่างไรบ้างให้ชีวิตของคุณแม่ไม่ต้องตกทุกข์ได้ยากในวัยเยาว์เช่นนี้อีกคะ และสามารถสร้างบารมีได้สะดวกสบายตั้งแต่ยังเยาว์วัย ในอดีตน้องสาวลูกเคยไปทำกรรมอะไรมาจึงทำให้มีสุขภาพที่ไม่แข็งแรง เหตุที่ ตอนนี้คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่นะอายุ80 ปี ผ่านหมาป่าผ่านงูผ่านสารพัด เหตุที่แม่เจอเหตุการณ์อย่างนี้ เพราะทำกรรมอย่างใด ก็ได้ผลอย่างนั้น เรื่องนี้เรื่องฝันนะ
ฝัน
ฝันในฝันเพราะเราโรงเรียนฝันในฝัน ก็ไม่มีอะไรใหม่ทำอย่างไรก็ได้อย่างนั้น ในอดีต แม่ก็เกิดในเมืองจีนนั่นแหละ มีลูกหลายคน แล้วก็ยากจน ลำบากที่จะต้องเลี้ยง เคยขายลูกของตัวเองในลักษณะเดียวกันคือแลกกับไก่ นี่ไปทำกับเขาอย่างนั้นน่ะ และอีกวิบากกรรมก็คือ เคยเป็นคนมีฐานะดี และมีคนใช้ในบ้านนี่ในอดีตนะ แต่ตัวเองนะโหดร้ายกับคนรับใช้มาก ใช้งานหนัก มาก และก็พูดจาไม่ค่อยดีกับคนรับใช้ กอบกับทำทานมาน้อย จึงได้เจอเหตุการณ์ในปัจจุบันนี้เนี่ย ไม่ได้เกี่ยวกับคุณย่าเคยผูกเวรกันไม่ใช่ไอ้นี่กรรมส่วนตัวบันดาลอย่างนั้น ตัวใช้กรรมแต่คุณย่าสร้างกรรม นี่มันไม่ยุติธรรมเลยนะ
ครับ
ไอ้กฎแห่งกรรมนะ วิธีแก้ไขก็ต้องให้อโหสิกรรมกับผู้ที่ได้กระทำมานะจ๊ะ แล้วก็ไม่ทำบาปใดๆเลย รวมทั้งต้องสร้างบุญทุกบุญให้มากๆโดยเฉพาะภาวนาให้เข้าถึงพระธรรมกายก็จะหมดวิบากนี้ซึ่งปัจจุบันนี้ก็ทำอยู่แล้ว ก็เป็นที่ แน่ใจได้ว่าภพชาติต่อไป มีแต่ดีอย่างเดียว
สาธุ
ส่วนคุณย่าน่ะตายแล้วเมื่ออายุ41 ปี หลังจากคลอดลูกได้ 2-3 วัน เป็นกรรมในอดีตกับกรรมปัจจุบัน อดีตท่านทำปาณาติบาตฆ่าสัตว์แม่ลูกอ่อนเพื่อทำอาหาร กรรมปัจจุบันก็เด็กเคยฆ่าสัตว์ทำอาหาร ใจคอท่านก็ เป็นคนดุนะแล้วก็เป็นคนร้ายด้วย ลำเอียงมากไปด้วยโทสะ แล้วก็มีความตระหนี่ ตายแล้วท่านก็ไปเลยแหละ ไปเป็นเปรตในเปตโลก มีลักษณะ เป็นเปรตผู้หญิง ผอมผิวแห้งดำ แล้วก็มีไฟแลบออกมาจากปากหิวโหยอยู่ตลอดเวลา ไม่มีอะไรจะกินแล้วก็ กินก็ไม่ได้ ก็หิวโหยเพราะตระหนี่นั่นแหละ มีไฟแลบจากปากเพราะว่าชอบด่าว่า ด่าจนไฟแลบแล้วก็ร้อน มือหงิกงอเพราะชอบทุบตีทำร้ายด้วยความโกรธ ส่วนน้องสาวที่ไม่แข็งแรงและไซนัสอักเสบก็เพราะ ในอดีตกรรมในอดีตที่ทรมานสัตว์น่ะ ตามมาส่งผล คือ เคยเกิดในสังคมเกษตรกรรม ได้ใช้งานควายทำงาน แต่มีอยู่ตัวหนึ่งมันดื้อถึงเวลาทำงานมันก็ไม่ยอมไปทำ ก็เลยโมโห ผูกมันไว้กับหลัก เพื่อลงโทษ ผูกไปก็อบรมสั่งสอนไปเนี่ย แต่มันจะไปรู้เรื่องยังไงเพราะมันเป็นคาราบาวดำมันก็ยังดื้อก็เลยผูกเอาไว้อย่างนั้นไม่สนใจมัน แล้วตอนนั้นก็เป็นหน้าฝนพอดี ฝนตกแดดออกยุงกัดก็ปล่อยมันอยู่อย่างนั้น จนมันป่วยเป็นไข้หวัด ปอดบวมเพราะตากแดดตากฝนโดนยุงกัดอยู่นานอดอดอยากอยากเกือบตายเนี่ย บางทีก็ใช้สัตว์เทียมเกวียน บรรทุกของหนักๆมาก เมื่อมันไม่ยอมจะลากไปก็เฆี่ยนตีมัน กับอีกกรรมหนึ่งในอดีตก็ทำกับแมว คือแมวมันชอบมาถ่ายไม่เป็นที่เป็นทาง เลยเอามันไปขังไว้ในสุ่มไก่กลางแจ้ง แล้วปล่อยให้ตากแดดตากฝนตากยุง บางทีก็อาหารบ้างบางทีก็ไม่ให้เกือบตายทีเดียวแหละ ยังไม่รวมกับกรรมอื่นเอาแค่สองกรรมก่อนพอก็เลยมาทำให้เป็นโรคภัยไข้เจ็บมีสุขภาพไม่แข็งแรงเนี่ยนะลูกนะแต่ก็มีวิธีแก้ไข ให้หนักเป็นเบาเบาก็หาย ให้ปล่อยโคกระบือแล้วก็อุทิศส่วนกุศลไปยังคู่กรรม และก็ทำบุญทุกบุญเหมือนเคยนั่นแหละ แต่ให้ถี่ๆและเข้มข้นอย่าไปท้อในการสร้างบารมี ที่สำคัญที่สุดคือนั่งธรรมะให้ได้เข้าถึงพระธรรมกายก็จะพ้นจากวิบากกรรมนี้ได้ สงสารจังเลยลูกเอ้ย แต่ว่าทุกคนเกิดมาก็มีวิบากกรรมมาทั้งนั้นแหละไม่มีใครสบายสักคน มากบ้างน้อยบ้างเราก็สร้างบารมีกันไปหนักก็จะเบาเบาก็จะหายถ้าตายก็ไปดี